วันนี้เรามาหัดตัดต่อคลิปแบบนี้กันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก เพียงดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า
เดี๋ยวเพื่อนๆตั้งกล้องแล้วถ่ายคลิปตามนี้นะคะ 3 2 1 เริ่ม เพื่อนๆสังเกตไม้ถูพื้นอันนี้ให้ดีนะ สังเกตดูดีๆ 3 2 1 เริ่ม เดี๋ยวไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยจ้า
ได้คลิปแล้วเปิดแอป CapCut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่ตัวเรากำลังจะหายเข้าไปในไม้ถูพื้นค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งแยก เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านท้ายคลิปค่ะ ที่เป็นไม้ถูพื้นเปล่าๆแบบนี้นะ จิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดฟังก์ชันตรึงค่ะ จิ้มที่คลิปตรึงหนึ่งครั้งค่ะ เลื่อนหาฟังก์ชัน Overlay คลิปจะเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่างค่ะ กดค้างที่คลิปด้านล่างค่ะ แล้วลากไปยังตำแหน่งที่เราแบ่งฉากเอาไว้ตอนแรกค่ะ ปึ๊บ จิ้มที่คลิปด้านล่างหนึ่งครั้งแล้วเลื่อนหาฟังก์ชัน Mask ค่ะ เลือกที่แนวนอน ใช้นิ้วสองนิ้วกดค้างที่เส้นสีเหลืองค่ะ แล้วหมุนตามคลิปได้เลยค่ะ ลากไปไว้ตรงไม้ถูพื้นค่ะ จากนั้นเพื่อนๆกด Keyframe ค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้าเล็กน้อย ใช้นิ้วสองนิ้วกดค้างที่เส้นสีเหลืองค่ะ แล้วลากตามไม้ถูพื้นไปค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้าอีกเล็กน้อยค่ะ ใช้นิ้วสองนิ้วกดค้างที่เส้นสีเหลืองลากตามไม้ถูพื้นไปค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้าอีกเล็กน้อยค่ะ ใช้นิ้วสองนิ้วกดค้างที่เส้นสีเหลืองแล้วลากตามไม้ไปค่ะ ผลลัพธ์จะออกมาประมาณนี้ค่ะ ส่วนท้ายเราเอาแค่นี้พอตัดทิ้งเลยค่ะ จิ้มที่คลิปด้านบนหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งแยก ด้านหลังนี้เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ ด้านล่างก็ทำเช่นกันค่ะ จิ้มที่คลิปด้านล่างหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งแยก ด้านหลังนี้เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถนำคลิปไปใส่เอฟเฟกต์เสียง และบันทึกคลิปวิดีโอเอาไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ